สวัสดีครับสำหรับทนายความวาไรตี้นะครับวันนี้ก็มีข่าวดีและก็เป็นข่าวด่วนสำหรับผู้สูงอายุนะครับสำหรับ ปม เบี้ยผู้สูงอายุซ้ำซ้อนนะครับกับการรับเบี้ยบำเหน็จบำนาญนะครับซึ่งผู้ตรวจการแผ่นดินก็มีคำวินิจฉัยออกมาแล้วนะครับว่าไม่ต้องใช้คืน ก็สำหรับผู้ตรวจการแผ่นดิน ก็มีมติและก็มีแนววินิจฉัยให้ รัฐจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุให้กับผู้ได้รับบำนาญพิเศษโดยวินิจฉัยว่าเป็นเงินคนละก้อนกันนะครับ เพราะว่าเงินบำเหน็จบำนาญเป็นเงินที่ตอบแทนผู้ทำคุณให้กับประเทศ ก็ได้สั่งให้หน่วยงานราชการนะครับที่เกี่ยวข้อง แก้ไขระเบียบด่วนภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันส่วนผู้ที่ได้รับเงินไปแล้วไม่ต้องคืนแต่อย่างใดส่วนผู้ที่นำมาคืนแล้วถือว่ามีเจตนาไม่รับเบี้ยดังกล่าวนะครับยังไงก็ ขอแสดงความยินดีนะครับกับผู้สูงอายุทุกท่านที่ได้รับเงินเบี้ยซ้ำซ้อนโดยผิดหลงไปแล้วก็ถือว่ามีเจตนาที่สุจริตในการรับเบี้ยดังกล่าวไม่ต้องทำการคืนแก่รัฐแต่อย่างใด และก็ ต่อไปข้างหน้านะครับสำหรับท่านผู้ที่ได้รับเบี้ยบำเหน็จบำนาญก็คงจะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุพร้อมไปด้วยกันนะครับตามแนววินิจฉัยดังกล่าว